สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เมกาจะมารีวิวอะไรครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อะไร ไดโนเสาร์งับงับ
ใช่เลย
อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนเลย
อันนี้วิธีการนะคะวิธีการเล่นนะ
ครับ
แต่ว่า แกะไปแล้วอะเอากาวออกไปแล้วอะ
<laughs> ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวเรามาเล่น เรามาเล่นให้เพื่อนดูก่อนว่าเราเล่นกันแบบไหน โอ๊ย มันร้องด้วย มันร้องอยู่ในกล่องเลยเหรอ นี่ อ่ะ อันนี้เราตั้งกันก่อนนะครับ
มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นฐานนะ เนี่ยเราใส่ไอ้นี่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่เราวันนี้เราเราเปิดลำโพงไว้
อืม อ่า แล้วก็นี่คือ อันนี้คือที่คีบนะ
พี่ขี้
อ่า อันนี้คืออะไร
เออบัตรประชาชน
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือบัตรที่เราจะเอาไว้หยิบจำนวนกระดูก
เฮ้ยลำโพงเปิดอีกแล้ว
อันนี้กระดูกนะคะ เอากระดูกใส่เลย
แม่
อ่า หยิบกระดูกมาใส่ก่อน
มันมันไม่ไม่ใช่มันร้องด้วยอันนี้นะอันนี้มันร้องด้วยลำโพง
ใช่ครับ
ลำโพงมันร้อง
ทำไมมันร้องอะครับ เพราะว่าเราใส่อะไรไว้แล้ว เราใส่ถ่านไว้แล้วใช่ไหม อ่า หมดแล้วนะ กระดูกหมดยัง
โอ้ไดโนเสาร์ไง ไดโนเสาร์เลย
อ่า
อ่า
พี่พี่แมวไดโนเสาร์มาต่อครับ ไดโนเสาร์มาต่อยังไงครับ
ตอนตรงไหนอ่ะ อืมให้ไปวัดฝั่ง โอ้ย
ใส่ฝั่งนี้ก่อนครับ อ่า
อย่างนั้นแหละ แค่นั้นก่อน แล้วกระดูกใส่
นี่ต่อเสร็จแล้ว อ่า พี่กระดูกใส่
แต่ว่า อาหารเห็นตัวเล็ก
อืม มีปลาขึ้นแบบนี้ด้วย ใช่ นี่มีปลาอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีปลา แล้วก็มีปลา ตัวเล็กด้วย
ไม่ใช่
<laughs>
อันนั้นมันแค่หาง
เออ ก็ห่างปลา แล้วก็อันนี้นะคะ กระดูก อ่า เดี๋ยวทีนี้ไพ่ตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราจะต้องหยิบ กี่ตัวกี่ตัวนะ
เป็นตัวอะไรกี่อัน
ใช่
<coughs> อ่ะ เมกาทำอะไรลูกเมกาทำอะไร
เดี๋ยวแม่
ซ้อมก่อนนะ ซ้อมเพื่อให้
เดี๋ยวแม่สับไพ่ก่อนนะ
เมกาต้องกดกดหัวมาก่อนนะก่อนจะเปิดสวิตช์อะกดหัวให้เมกะให้เขาครอบมาก่อน
อ่า แล้วอ่ะ อันนี้ก็วางนะครับ แล้วก็อันนี้ก็วางนะ จะเริ่มหรือยัง ถ้าเริ่มแล้วจะเปิดสวิตช์แล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องกดลงก่อน
อ๋อ ต้องกดลงก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่กดแป้งหลังกดแป้งหลังอ่าอ่า เออ
อ่า
โอเค โอเค
อ่า
นั่นแหละ
เราจะเปิดสวิตช์แล้วนะ ไปกันเริ่มยัง
หาคอมก่อน
เมกะเริ่มยังแม่จะเปิดสวิตช์แล้วนะ อ่ะเริ่มละอ่ะวายอ่ะใครเริ่มเล่นก่อนแม่หรือเมกะ
แม่
อ่ะแม่นะแม่หยิบ
นี่ก็จะขู่นะเสียงเขาจะขู่รอ
นี่ได้ปลาหนึ่งตัวนะ
อ่ะหยิบปลาหนึ่งตัว
หยิบปลาหนึ่งตัว
ยัง
ตื่นเต้น
เป็นอันว่าจบเกมครับโดนตั้งแต่ตัวแรกเลยอ่ะ ต่อไปเรามาเริ่มใหม่ครับเมื่อกี้แม่แพ้ไปแล้วอ่ะไม่กล้าได้อะไรไหนขอดูหน่อย
ได้อะไร
ได้อะไรลูกลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบหนึ่งตัว
ลูกเจี๊ยบหนึ่งตัวนี่นะลูกเจี๊ยบ
เอ้าไม่ได้เหรอ
อ้าวคีบเร็วหาเลยลูกเจี๊ยบนะ
เลยลูกเจี๊ยบอยู่ไหน
เอ้า เอาได้ปลาไง
ไม่ใช่ต้องได้ลูกเจี๊ยบลูก
เจี๊ยบต้องเป็นลูกเจี๊ยบสีเหลือง
อยากตัวเหลืองๆอ่ะ
เอาลูกเกมสีเหลือง
ใช่
แพ้อีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นต่อกันอีกตาหนึ่งนะคะเราเริ่มเล่นใหม่นะเดี๋ยวเปิดแล้วนะ อ่า
อ่ะให้แม่ก่อน
แม่ก่อนนะ แม่ได้ปลาสองตัว
ไม่รอด มันขู่แล้ว มันขู่แล้ว
อ่าหนึ่งตัว
เอาเบ้า
เอ๊ะกาแกล้งอ่ะ
แกล้งแม่ทำไมอ่ะ โอ้ไม่กล้าแกล้ง